สบายดีเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพงในมื้อนี้เนาะก็มาพบกับ ขวดที่หล่อพี่น้องไปทอด ทอดเอานะพี่น้องเนาะบ่ได้ขัวมัน ทอดที่หล่อ ทอดกรอบๆนี่พี่น้องเนาะกินกับ แจ่วกะปิแล้วก็หน่อไม้ต้มพี่น้อง อืมเมนู นักห้องใต้ดินเขาห้อง ทอดที่หล่อ กรอบๆใส่หัวไชเท้าไปสิพี่น้องเนาะ เราก็จะไปปอกหน่อไม้ทางพี่น้องเนาะ หลังจากทอดที่หล่อแล้ว มาพี่น้องปอกหน่อไม้กัน
เอ้ย
ตัวใดแม่
ตัวนั้นเด้ หมาอีน้อย
มาหน่อยบ่
หมาน้อยตายปีแล้ว พอดีพองามเอามันสิเข้มเข้าใจแล้ว
เอาพี่น้อง กี่เรา หัวอาบเลย
ดึกเอา ชาวชาวชาวพ่อเพื่อหนำหนอกโอ้ย ใจเหลือเกินเข้มแหละ ไปกิน
แซ่บ
อืม ยำไปเข้มยำไปเข้ม อ่า
ของใหม่กินแรงนะพี่น้องเนาะ กินกับ วันนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันมาไปเวียกคือเก่าพี่น้อง กินสิหรอ ตอนอย่าเดี๋ยวลูก
มันชักแล้วจ้ะ ฮะ บัดหมดบ่บัดนี้ ยาละมันมือสักมือคำโต เพื่อนไปว่า
ฮะ
เพื่อนไผตัวนี้ ไอ้
เป็นยังเกาะ
ไอ้ที่เขาที่หน้าเพื่อนไผบ่
ไพ่เลยนะ
อะไรอย่างวะ
ไปเบิ่งเขา เพื่อหมกเนาะ
เออ หมกใช้
หมกหมกเนี่ยเอิญ
เพื่อนมันบ่เอ็นเพื่อนมัน เพื่อนบ่พากระตากระตีไหนพากระบุงกระตา
จักอยู่ไส
มันก็อีซี่นี่
มันอยู่ มันอยู่กับเซ่ผมมัน
เออที่แม่นเออ
ได้พี่น้องเนาะ น้องมาอยากอึดอยู่เนี่ยมันเป็นหนอกเป็นแหนงเลย ไปเหนือสิได้อยู่ มามาพี่น้อง มีโกจิโร่มีเจียวกะปิ มีลาบหมู
ลาบหมู
หน่อไม้ต้มอะไรต่างๆมากินนำกัน
สับสับมาเด้อ
ใครบอกกินบ่ ฮะ อยากกินน้ำเย็นๆหวานๆนั่นแหละ เพิ่นใส่สี่โมงแล้วบ่แม่
ให้มันปลาคนตัวน้อยอ่ะ
หืมสามโมง
น้องกูนะ กินตัวหนึ่งอ่ะ
ปกติคือว่าสี่โมง
สามที่กูใส่น้ำมันก็สาม
อืม ผัดกับไปบ่
ไป หลักๆของมึงหันมึงหันไป เดี๋ยวมึงไปมึงไป
อืม
ทอดกรอบอ่ะ
กลับมาแล้ว
เห็นทำบ่
ลอง
หอมบ่
งานแซ่บ วันนี้ก็ยังบ่มาอยู่
กลับไปกลับไป
เอ้า
เจ็ดสิบหก
มา
อืม
มึงหาติดกูหาเจ็ดสิบหก
กินนี่หั่นอ่ะ
อ้าวเจ็ดสิบ
มึงอันไปเอา
บนหลัง
อืม
ยานำอีน้อยซักให้มันเด้อมาเด้อ
ซักบ่ลืมสิกิน
ซักและตาย
กระดูกคาคอมันคือมัน
อืม
อืม
กลืนไม่ได้เลยมันไข่อ่ะมันอักเสบนะ
อ
มันโอนเงินืให้อีดีเอละ
ม อ่า
มันสิส่งบัญชี
เอ๊ะห้องกี้กี้มันจะกลืนมันจะกิน
บ่ บ่อื่นฮะ
มันกินข้าวร้ายผัดบริกินกระเพาะมันขึ้นมันบริ
ห้า ห้าของ
อืม
กินค่ะมันฮะ
พาไปซักยาก่อน ซักยาบ่แม่นหรือว่าไง
กินยาวนะ
ซักแล้ว ทำอีกหน่อยอ่ะ
อืมเอาแล้วว่าไปซัก แต่เฮาอันคิดว่ามันเป็นหวัดวิทย์ค่ะ
มีกินกระดูกมันหลายอย่าง
มันนี่แหละ มันนี่กูย่านกระดูกปักคอมันค่ะ
อืม
อืม
แหละมันไข้มันเนี่ยมันกลืน
เรื่องพวก
อืม
บ่ได้กลืนบ่ได้แล้ว
กินแต่กระดูก เออหูแล้วกินกุ้ง
อืมอ่า
ไป
วานนี่
บ่บ่
ขายแกงกินข้าวเด้อไปขายแกง
เป็นก่อนนั่นเอง
มันเป็นก้อนเลย
มียาแค่แล้ว
บ่มียาสักไข่ไม่ได้ยาน
ยาแค่ไปพวก
ไบโอสิบสองซอง
นั่นแหละยาไข่
ไป ก็
ทำมาชื่อเรื่อง
เมาเมา
ไผ่
ว่ากินตลอดมือเลย
ยา เนาะ คนเมา
อาเกี่ยวมันล่ะเรากินแล้วย่านนั่งแล้วเดี๋ยว อันเพื่อ โดไม่มันจะเป็น
ตอนนี้นี่ไก่เงา
เออเออ
เออเนี่ย
อืม
ใช่
แต่แล้วรุ่นใหม่แล้วรุ่นใหม่ครับรุ่นใหม่มา
เขา เอาให้กินนะบ่ตายเลย
แสดงอาการหวัดและมีการเครียดที่เกิดจากหลังแบบการวัคซีนแต่หมดไก่เหงาเนี่ยเขาเนี่ยไก่วัดไก่เป็นวัดไก่เหงา
อืม
บอกแล้วซองเหลืองบ่มี
มีรุ่นใหม่มากเลยใครใครเนาะเขาเขาอ่า เขาข่าวอยู่ ไอ้
พี่น้องสะแพงกับสิริขอปิดคลิปแล้วเพิ่งเนาะสุดท้ายนี้สะแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่เขามากดไลค์กดแชร์เขามาให้กำลังใจสะแพงตลอดมาเนาะถ้าสะแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดพี่น้องว่าบ่ถึกบ่ต้องบ่เจอบ่งามในคลิปนี้สะแพงก็ กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆพี่น้องอ่ะสะแพงก็ขออวยพรใส่พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีอ่ะสำหรับคลิปนี้สะแพงก็ขอกราบสบายดี